ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโจทย์ข้อนี้นะครับ โดยใช้เปิด compressibility factor นะครับ ข้อนี้เรารู้อยู่แล้วว่าวัดจริงได้ 183 ATM นะครับ แล้วก็โจทย์ตามลักษณะนี้นะครับ เป็นก๊าซ nitrogen นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราคำนวณหาแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเปิดหาตัว chart ได้นะครับ เพราะว่าค่าVR ideal เราไม่ถึงเนาะนะครับ VR ideal เราประมาณ 0.8 นะครับ แต่ว่ามันจะต้องตัดกับเลข 4 นะครับ ซึ่งเป็นค่า reduce temperature นะครับ ตัวนี้จะไม่ถึง TR 5 3 ไม่ถึงนะครับไม่ถึงเลข 4 ไม่เจอเลยนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็ไปหามาใหม่นะครับ ซึ่งก็จะมีค่าประมาณนี้นะครับ เป็น chart จากหนังสือเล่มหนึ่งนะครับของ Heman Brown นะครับ Basic Principle and Calculation in Chemical Engineering นะครับ ก็จะมีค่า VR ideal เนี่ยประมาณ 0.8 แล้วก็จะมีค่าตัวนี้ตัดที่เราก็ต้องเอามาตัดกันนะครับ อันนี้เส้นประ VR ideal นะครับ แล้วก็เส้นทึบก็จะเป็น T reduce นะครับ T reduce เราประมาณ 4 นะครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ อันนี้คือ 4.5 นะครับ เส้นประตรงนี้ และอันนี้ก็ประมาณ 4.25 แล้วก็นี่ 4 นะครับ ตัดกันประมาณนี้นะครับ เราต้องใช้เปิด chart นะครับ ใช้ไม้บรรทัดอะไรเงี้ยทำให้มันตรงนะครับ หรือว่าจริงๆก็ประมาณค่าเอาก็ได้นะครับเราคำนวณนะครับในสภาวะของเรานะครับ VR ideal สูตรนี้นะครับ Pc หารด้วย Tc หารด้วย R นะครับ แล้วก็ V หมวกนะครับ V hat V หมวกก็คือ V ส่วน N นะครับ ก็ใช้ตามสูตรนี้เลยนะครับ ข้อนี้เราหาแล้วนะครับ ประมาณ 0.8 นะครับ แล้วก็ T reduce temperature เราเนี่ยที่อุณหภูมิ 500 เคลวินนะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติของ nitrogen เนาะ ก็ประมาณ 4 นะครับ ซึ่งกราฟเนี่ยเราก็อันที่ 1 นะครับ เราจะต้องคำนวณอะไรครับ คำนวณตัว อันนี้ดูตามกราฟเลยนะครับ ตัว reduce temperature นะครับ ประมาณเลข 4 นะครับ 4 ก็เดี๋ยวอาจารย์จะขีดให้ดูนะครับ 4 ก็ประมาณตรงนี้นะครับ เส้นนี้เลยนะครับ 4 ขีดให้ตรงนะครับ เส้นที่เป็นสีส้มนะครับ ขึ้นไหม เส้นที่เป็นสีส้มนะครับ ที่อาจารย์ขีดให้นะครับ ก็จะประมาณเส้นตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น 4 นะครับ T reduce เป็น 4 นะครับ อันนี้ 0.25 4.25 นะครับ ดูเส้นดีๆนะครับ ดูเส้นดีๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ประมาณ 0.78 เนาะ 0.78 ก็ถ้าเราดูเส้นตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าอันนี้เป็น VR ideal เท่ากับ 1 นะครับ เส้นสีที่อาจารย์ขีดนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งตัวนี้ 0.77 นะครับ ก็ต้องอยู่ระหว่าง 2 ส่วนนี้เนาะถึงจะได้นะครับ อาจารย์ก็ เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็น 0.78 เนาะที่เราประมาณค่าเอานะครับ ก็เราก็ลากเส้นลงมาให้มันชน แก๊ส แกน reduce pressure นะครับ reduce pressure เนี่ยก็ประมาณ 5.5 นะครับ reduce pressure ก็คือสูตรนะครับ PR เท่ากับ P หารด้วย PC นะครับ ก็เป็นคุณสมบัติของตัว nitrogen นะครับ เราก็จะได้ว่า P เนี่ยก็จะประมาณ PR ก็คือตอนนี้ก็คือ 5.5 นะครับ คูณ PC นะครับ เราจะได้ว่า P ที่เราควรจะได้นะครับ pressure ณ ขณะนั้นเนาะ ก็จะเท่ากับ PR นะครับ คูณกับ PC นะครับ PR ในกรณีนี้ก็คือ 5.5 นะครับ PC ของ nitrogen เนี่ยประมาณไม่ใช่ประมาณนะครับ ก็คือตามตารางเลยนะครับ ตารางเนี่ยได้ประมาณได้ 33.5 atm นะครับ 33.5 atm นะครับ ก็คูณเข้าไป นะครับ คูณเลขให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ได้เป็นเท่าไหร่นะครับ กดเครื่องคิดเลขแล้วเนี่ย เราจะได้ประมาณ เท่านี้นะครับ 184 atm ครับ 184 atm นะครับ ในกรณีนี้เราได้ 184 atm ครับ ซึ่งมันก็จะได้ให้ค่าที่ใกล้เคียงกับ ค่าที่วัดจริงของโจทย์ข้อนี้นะครับ ซึ่งโจทย์ข้อนี้วัดจริงได้ 183 atm นะครับ ซึ่ง สำหรับโจทย์ในลักษณะนี้นะครับ เราก็ต้องเปิดหาค่า ให้เหมาะสมนะครับของ compressibility chart ก็คือค่า PR ฝั่งที่เป็นเส้นพวกนี้นะครับ ก็คือเป็นค่า TR แล้วก็ลากไปนะครับ ถ้าจะหาค่า Z เนี่ย ข้อนี้ก็ค่า Z ก็เยอะทีเดียวนะครับ ก็ประมาณ 4 ลากดีๆนะครับ ก็ประมาณ 4.2 อะไรเงี้ยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์คิดว่าเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ให้นักศึกษาเนี่ยแสดงวิธีทำในลักษณะนี้นะครับสำหรับการบ้านนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ